เห็นมะม่วงดกๆเยอะๆอย่างนี้นะครับ ปัญหาส่วนหนึ่งที่ทำให้มะม่วงผลผลิตเสียหายเนี่ยก็คือ ศัตรูพืช ตัวสำคัญก็คือแมลงวันทองนะครับ ถ้าฉีดยาก็ง่ายๆครับ คือไปซื้อยามาฉีด แต่ว่าที่สวนเนี่ยเราไม่ได้ใช้สารเคมี เพราะว่าหนึ่งเรากินเอง แล้วก็สองเราก็แบ่งให้ญาติๆเราก็อยากให้ญาติอายุยืน เราเลยไม่ใช้สารเคมี เขาบอกว่าแมลงวันทองเนี่ยมันชอบกลิ่นกะเพราที่เราใส่ผัดหมูผัดไก่ผัดอะไรต่างๆเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ เอากะเพรา ไปหลอกล่อให้แมลงวันทองมัน หลงกลนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกัน การเตรียมงานก็ง่ายๆครับ หาขวดเปล่ามาขวดน้ำก็ได้ ขวดอะไรก็ได้ ถ้าปากกว้างก็น่าจะดี แล้วก็ นะครับ เอาลวดมาแล้วก็ตัดสักประมาณคืบหนึ่ง แล้วก็นี่แหละครับ พันที่ขอบปากขวด พันแล้วก็ บิดนิดเดียวก็ได้ครับ แล้วก็ ทำเป็นขอเกี่ยว สำหรับไปแขวนไว้ตามต้นไม้ นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จละ แล้วเวลานั่นก็เอากะเพราใส่แล้วก็ไปแขวนไว้ เท่านี้เองครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ สปอนเซอร์ ครับวิธีการก็ง่ายๆนะครับ เอากะเพราที่เราได้มาเนี่ย ขยี้ขยี้แล้วก็ ยัดใส่เข้าไปในขวดเลย นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้โอ้ตอนนี้ก็จะเห็นว่าบินมันมาเต็มนะฮะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราเอาไปแขวนไว้ตามต้นไม้นะครับโอ้มันเกาะเต็มมือผมเลยเนี่ย แสดงว่ากลิ่นมันได้ผลจริงมันยั่วให้แมลงวันทองมา แล้วพอแมลงวันทองเข้าไปในขวด เราก็ปิดฝาแล้วเอาไปตากแดดให้มันตาย จะเห็นว่าเริ่มมาแล้วนะครับ แต่จริงๆแถวนี้เยอะมาก เพราะว่าใกล้ๆต้นกะเพราแล้วก็ผมก็เด็ด ใบ มันก็เลยไม่ยอมลงขวด เพราะว่าข้างนอกมีให้ดมเยอะ ไป เราไปดูกัน ครับ เราก็แขวนไว้ นี่แหละฮะ ตามต้น ครับ ที่ผมบอกว่าประมาณสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเราจะมาดูกันนี่เพียงประมาณสัก15 นาที มันก็เริ่มมาแล้ว ถามว่าจะหมดเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับแต่ทำไปเรื่อยๆผมว่ามันก็จะช่วยลด ถึงเวลาเก็บผลงานแล้วครับเดี๋ยวต้องเอา ฝานี้ไปด้วย เพื่อจะได้ไปปิดไม่ให้แมลงวันทองมันหนีออกมาได้ ไปดูขวดแรกกันก่อนเลยครับ เห็นแวบๆขวดสีนี้ เรามาดูผลงานว่ามีแมลงวันทองอยู่ไหม นะครับ เมื่อกี้ก็มีลงไปละหนึ่งตัว จะมีลงไปเพิ่มเติมอีกไหม แต่อยู่ในขวดเนี้ย อยู่ที่ก้นขวดนะครับ แต่เห็นไม่ค่อยชัด ที่ก้นขวด มีอยู่หลายตัวเลยครับกำลัง สูดดมกลิ่นกะเพรากันอย่างมีความสุขเลย นะครับเดี๋ยวเราก็ไปปิดฝาเลยแล้วก็เอาไปตากแดด มีเหมือนจะลงไปอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวรอนิดนึง โอ้ยังมีมาเรื่อยๆฮะ ถ้างั้นเราปล่อยให้เขาลงไปอีกสักพักดีกว่าแล้วเราค่อยมาดูผลงานกันใหม่ อันนี้ถังใหญ่ ถังใหญ่ แต่ผมว่ามันก็ไม่มากนะถังนี้ เอาไว้ก่อนแล้วกัน ครับเป็นอีกหนึ่งขวดเดี๋ยวเราก็ปิดฝา ไว้ก่อน แต่ว่าไม่รู้ได้มากไหมขวดนี้ ก็มีบินอยู่หลายตัวนะครับ โอเค เสร็จละ เดี๋ยวเราฝากไว้แถวนี้ก่อนไปเก็บขวดอื่นต่อครับ ขวดนี้ก็มีอยู่บ้างพอสมควรไปไหนแล้วนี่ ปิดฝาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันออก ค่อนข้างโหดนะครับ จับตากแดด